สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามีโอกาสพิเศษที่จะได้มาทำความรู้จักกับหมู่บ้านราษฎร์สำราญ หมู่ที่ แปด ตำบลโคกสมบูรณ์ อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ หมู่บ้านแห่งนี้ถือเป็นชุมชนที่มีความโดดเด่น ทั้งในด้านประวัติความเป็นมา วิถีชีวิต วัฒนธรรม การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รวมถึงการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างเข้มแข็ง จนกลายเป็นหมู่บ้านร่มเย็น ที่เป็นแบบอย่างให้หลายพื้นที่ เป็นหมู่บ้านอยู่เย็นอำเภอพูนสุข ตามแนวทางแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง ดังคำขวัญที่ว่า บ้านหนองรอบบ้าน ราษฎร์สำราญมักม่วน สืบสานวัฒนธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ประชาชนมีสุข วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับผู้นำของหมู่บ้าน นั่นก็คือ ผู้ใหญ่บ้านสมชายโมครัตน์เพื่อให้ท่านได้เล่าถึงเรื่องราว ความภาคภูมิใจ และวิสัยทัศน์ในอนาคตของหมู่บ้านราษฎร์สำราญแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่บ้านสมชาย ก่อนอื่นอยากให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยแนะนำหมู่บ้านของเราสักหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ บ้านราชสำราญ หมู่ที่ แปด ตำบลโคกสมบูรณ์ อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานั้น เป็นดินแดนที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ มีหนองน้ำใหญ่คู่บ้าน และป่าชุมชนที่อุดมสมบูรณ์ วิถีชีวิตที่นี่เรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความสุข ความสามัคคีของผู้คนทำให้หมู่บ้านนี้ กลายเป็นหมู่บ้านร่มเย็นอย่างแท้จริงครับ
แล้วความเป็นมาของหมู่บ้านราษฎร์สำราญนั้นก่อตั้งขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เดิม ที่นี่เรียกว่าบ้านหนองไห่ครับ ก่อตั้งราวปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จากการที่ชาวบ้านอพยพเข้ามาหาที่ทำกิน เริ่มแรกมีเพียงไม่กี่ครัวเรือน แต่ด้วยความพยายามและความร่วมแรงร่วมใจกัน จึงพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง และพัฒนาให้เจริญก้าวหน้ามาจนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งปัจจุบันชุมชนบ้านราษฎร์สำราญของเรามีพื้นที่กว่า เก้าสิบเจ็ด ไร่ รายล้อมด้วยหนองน้ำและป่าชุมชนครับ
แล้วการปกครองของชุมชนเรามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างคะ
เรายึดหลักการปกครองที่อาศัยความร่วมมือของทุกคนครับ ภายใต้คณะกรรมการหมู่บ้านที่เข้มแข็ง คอยกำหนดกฎกติกาให้ทุกคนในชุมชนได้ยึดถือและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพื่อความสงบสุขของชุมชน และสิ่งสำคัญที่สุดคือ ทุกคนในหมู่บ้านต่างร่วมแรงร่วมใจกันดูแลกันเหมือนครอบครัวเดียวครับ
แล้วอาชีพหลักของชาวบ้านส่วนใหญ่คืออะไรคะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำเกษตรกรรมครับ ไม่ว่าจะทำนา ทำสวน หรือเลี้ยงสัตว์ โดยยึดตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง พึ่งพาตนเอง และแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกันในชุมชนครับ
แล้วทางด้านศาสนาและวัฒนธรรมมีความสำคัญกับชุมชนอย่างไรบ้างคะ
วัดและประเพณี ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนราษฎร์สำราญครับ ทุกวันพระและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ชุมชนจะมารวมตัวกันทำบุญ และสืบสานฮีต สิบสอง คอง สิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นบุญบั้งไฟ บุญข้าวจี บุญเทศมหาชาติ ประเพณีถวายเทียนพรรษา หรืองานบุญกฐินเพื่อให้คงอยู่คู่แผ่นดิน สืบทอดประเพณีสู่คนรุ่นใหม่ต่อไปครับ
แล้วในด้านสิ่งแวดล้อม หมู่บ้านมีแนวทางดูแลอย่างไรบ้างคะ
เราร่วมมือกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับ ทั้งดูแลหนองน้ำ ป่าชุมชน และสิ่งสำคัญคือมีการจัดตั้งธนาคารขยะชุมชน ร่วมกับทวิภาคีเครือข่ายชุมชนบ้านงิ้วงาม หมู่ที่ สาม ตำบลโคกสมบูรณ์ เป็นการจัดการขยะอย่างยั่งยืน เพื่อส่งต่อความอุดมสมบูรณ์ให้สิ่งแวดล้อม และลูกหลานสืบต่อไปครับ
แล้วในด้านเศรษฐกิจและสังคมชุมชนของเราขับเคลื่อนด้วยอะไรเป็นหลักคะ
เศรษฐกิจของเราขับเคลื่อนด้วยพลังของชาวราษฎร์สำราญเองครับ เรามีการเลี้ยงกบ เลี้ยงตั๊กแตน ปลูกผักสวนครัว ทอผ้าแพรวา โครงการเลี้ยงโคหลวงเพื่อขยายสายพันธุ์ ให้คงอยู่คู่ชุมชน และยังมีกลุ่มสัจจะออมทรัพย์เพื่อให้แต่ละครัวเรือนได้ตระหนักในการออม ซึ่งในทุกๆวันที่ สิบสอง ของแต่ละเดือน ทางคณะกรรมการกลุ่มสัจจะออมทรัพย์จะเปิดบริการให้สมาชิกได้ฝากออมเงินในทุกๆเดือน ทุกกิจกรรมเกิดจากความร่วมมือ ร่วมคิด ร่วมทำ เพื่อสร้างรายได้ และความมั่นคงให้กับครัวเรือนในชุมชนของเราครับ
แล้วในด้านสาธารณูปโภคมีการพัฒนาอย่างไรบ้างคะ
เราพัฒนาสาธารณูปโภคอย่างต่อเนื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นถนน ไฟฟ้า ระบบน้ำประปา ระบบน้ำดื่มที่สะอาดในชุมชน และให้บริการกับชุมชนใกล้เคียง ได้มีน้ำดื่มบริโภค เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกคนให้ดียิ่งขึ้นครับ
สุดท้ายนี้อยากให้ผู้ใหญ่ฝากถึงวิสัยทัศน์ อนาคตของหมู่บ้านราษฎร์สำราญค่ะ
ราชสำราญของเราก้าวสู่อนาคตด้วยความหวังครับ เรามุ่งพัฒนาคนรุ่นใหม่ให้มีคุณธรรม ได้รับการศึกษา และยังคงสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นไปพร้อมกัน เป้าหมายคือการสร้างชุมชนที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน โดยใช้แนวทางตามหลักการบวร คือบ้าน วัด และโรงเรียน ให้เป็นจุดรวมหลักในการพัฒนาชุมชนสืบต่อไป และผมอยากจะบอกว่า นี่คือบ้านราชสำราญ หมู่บ้านร่มเย็นที่รวมพลังสามัคคี รักสิ่งแวดล้อม สืบสานวัฒนธรรม และดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ด้วยหัวใจของทุกคนครับ ขอขอบคุณครับ และสวัสดีครับ